โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเราเนี่ยก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู Thunder God Zeus จากเซตเทพนั่นเอง สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะในเวลที่ สามสิบ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นั่นเอง damage เฉลี่ยนะฮะก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อวินาที ระยะในการโจมตีนะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ถือว่าไกลเลย แล้วก็โจมตีทุกๆ ห้าจุดเก้าเจ็ด วินะฮะก็ หก วิตีได้ครั้งหนึ่ง movement speed นะอยู่ที่ แปด หน่วยนะฮะ knockback เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น แล้วก็เวลาในการ recharge อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วินั่นเอง มี skill Resistance ต่อ Angel ที่ทำให้รับ damage จาก Angel เบาลง ห้า เท่านั่นเอง และในร่างที่สองนะฮะก็จะแตกต่างกับร่างแรกเพียงแค่เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตีขึ้นมา เลือดเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นสี่พันหกร้อย นั่นเองนะฮะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นสองพันสามร้อย นั่นเองนะฮะ damage เฉลี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสี่ร้อยสิบสาม นั่นเองนะต่อวินาที และในร่างที่สามนะ Almighty Zeus นะฮะก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตีขึ้นมานะฮะเลือดเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบ หน่วยนั่นเองนะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะ damage เฉลี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ หกพันห้าสิบสี่ ต่อวิ นอกนั้นก็จะเหมือนกับร่างแรกเลยนั่นเองนะฮะมี skill เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะเพิ่มแค่เลือดแล้วก็พลังโจมตีเนาะ ก็สำหรับเจ้าซุดตัวนี้นะฮะจะใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย หน่วยนั่นเองนะฮะ ส่วน combo นะก็จะมี combo คู่กับ Evil Cat นั่นเองนะฮะ Resistance Effect Up เอส เอ็ม นั่นเองนะฮะ แล้วก็ Cat Food ในการ Evo นะฮะก็จะใช้อ่า Cat Food สีเหลืองนะฮะห้าผลนะฮะแล้วก็ Epic Cat Food Seed นะฮะหนึ่งผลแล้วก็หนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี นะฮะในการ Evo มาดูในส่วนของ Talent นะฮะก็จะมี Resist Wave นะฮะ ลด damage จาก wave ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อเลเวล ก็อัพเต็มก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะลด damage ไปครึ่งนึง ใช้ เอ็น พี ในการอัพ Talent อันนี้นะฮะทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็น พี Talent ต่อมานะฮะ Resist Weaken นั่นเองนะฮะลดเวลาในการโดน Weaken ลงไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขั้นแรก แล้วในขั้นต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนั่นเองนะฮะ รวมทั้งหมดแล้วนะฮะก็ลดเวลาในการโดน Weaken ลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะใช้ เอ็น พี ในการอัพ Talent อันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็น พี เหมือนกัน Talent ต่อมานะ Target Zombie นั่นเองนะทำให้ถึกต่อซอมบี้ได้ด้วยนั่นเองนะฮะใช้ หนึ่งร้อย เอ็น พี Talent ต่อมานะก็จะเป็น Defense แล้วก็ Attack Buff นั่นเองนะฮะก็จะเพิ่มเลือด สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อเลเวล ก็สูงสุดก็เพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็พลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอันนะฮะก็จะใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็น พี อัพเหมือนกัน มาดูในส่วนของ Ultra Talent นะฮะก็คือ Talent ที่จะปลดล็อกเมื่อ เลเวลตัวละครถึงเวล หกสิบ นั่นเอง เออ ก็จะใช้อ่า Dark Cat Eye ในการอัพนะฮะ หรือว่าจะใช้ตัวซ้ำก็ได้ในการอัพ อัพยังไงก็ได้นะฮะ ให้เวลถึง หกสิบ เออ Ultra Talent อันแรกนะฮะ Behemoth Slayer ก็จะทำให้เจ้าตัวนี้นะทำ damage ต่อพวก Behemoth แรงขึ้น สองจุดห้า เท่า เออ แล้วก็รับ damage จากอ่า Behemoth ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ เออ เบาลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะหลบหลีกการโจมตีจากพวก Behemoth ได้ด้วย เออ ก็ค่อนข้างดีเลย Behemoth Slayer ต่อ Angel Ultra Talent ต่อมานะฮะ ก็คือ Slow นั่นเองนะฮะ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Slow นะฮะ ศูนย์จุดสามสาม วินะฮะ แล้วก็เลเวลถัดไปก็จะเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินะฮะ เมื่ออัพเต็มก็จะ slow หนึ่ง วินั่นเอง แล้วก็ใช้ เอ็น พี ในการอัพทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า เอ็น พี ก็ค่อนข้างเยอะเลย <laughs> สำหรับ slow นะฮะ สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย ก็สำหรับเจ้าซุดตัวนี้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในสามนะฮะ ตัวที่กากที่สุดในเซตนั่นเองนะฮะ จัดอันดับโดย ไมกามาโทโทนั่นเองนะฮะ แต่ในความรู้สึกผมนะ ผมให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่กากที่สุดในเซตแล้ว <laughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ เออ ก็อันนี้เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ ก็เนื่องจากมีกาโอแล้ว <laughs> ไม่ได้กาโอการุ เออ มี มีการุคอยแทงให้ก็ Thunder God Zeus ก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เออ ตามจริงมันเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างเบานะ แต่ว่าค้ำได้ค่อนข้างดีเลย เนื่องจากเลือดที่เยอะนะฮะ แล้วก็ระยะการโจมตีที่ไกลนั่นเองนะฮะ สี่ร้อยแปดสิบ หน่วยเลย เออ แถมเลือดก็เยอะด้วย แต่ damage เบาไปหน่อย